มาเด้อพี่น้อง ไส้หมูทอดกรอบครับพี่น้องครับ นี่มาแล้วครับผม นี่พี่น้อง ไส้หมูทอดกรอบครับ เอาคลิปสั้นๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมพอดีช่วงนี้บ่ค่อย มีเวลาเลยครับก็ รับชมคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับ นี่ ไส้หมูทอดกรอบครับพี่น้องนี่ โอ้ยกับน้ำจิ้มมะนาวเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆครับมา กินข้าวด้วยกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับไปทานข้าวก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จายหนุ่มด้วยนะครับ